อันเนยสบายดีป้าลุงไว้ไว้
ต้องเที่ยวกันอาบน้ำ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เพื่อทุกท่านเด้อ
สบายดีพี่น้อง
พบพ่อกับซ่องสนีป่าคือเก่าพี่น้อง
สบายดี สบายดีปะลุงฮะลูก
อันเนยนาบุญโมโยอยู่อันเนย หายพ่อเครียดพ่อ
ห้า หายพอห้ากะมานอน2 คืนกับ3 มื้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ห้าแห้งเลย ถือมีดมาในเตียงอะสิซอยคอ
อืม อันนี้เพิ่นเครียดให้พ่อเพิ่น
ไปลูก
อันนี้เครียดให้พ่อเพิ่นพี่น้อง
ไป คือนั่งง่ายนั่งเป็นไผ่ผู้บ่าวเป็นไผ่ หืม ว่าคือพังดู ว่าคือไปลุกพังดูลูกไปคือมือพังดู ไว้
เออเบิ่งนะ
มือได้ยังมาเฮ้อเนยตรวจสอบเบิ่งดู
ยังบ่ฮู้เลย
ตามมันเต็มโลก
ตรวจสอบเบิ่งดู
ตรวจสอบมันด้วยเลยพอ
เนย
แค่นั้นพ้นต้องรีบเขาใส่หมวกให้ลูก
เบิ่งดู ป้าคือบ่ป้นในเกิบในร้อย
ทำไม่ใหญ่ตัวก็ได้แม่ตัวแม่ตัวลูกตัวก็ไม่ใหญ่ แล้ว2 มื้อ3 มื้อได้สั่งมา
เบิ่งมึงดู
อยู่เฮือนก็ยากหิวข้าวหิวน้ำ
โอ้ยเข้าไปเอาเขาไปนั่งได้
แล้วเขาไปน้ำกันมันไม่ได้กิน
บัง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 
ครับเงินกระซ้ำมันไม่ใหญ่แน่
โอ้ยน่ะไม่มันแห้งคืนละบ่ มันคือหมอนหยอดอยู่
อืม
ได้ปลาห้วยได้ปลาเกลือ
อืม
ได้ปลาเกลือ
ไปตาตัดคออย่าบ่ซะเนยฮะ
กระปูแม่เนยบอกเอากระปูมาเด้อว่าซั่น
ได้ปลาเกลือผม
อื ม
ปลาเกลือ
กระปูพี่น้อง
กระปูนา
กระปูนา
ไปเบิดซ้อมได้กับคุณน้ามาฝากแล้ว
ไป3 มื้อ2 คืนได้กระปูนามาฝากแม่เนยมากะ
มากล้วย
มากล้วย
เอาไปต้องไม่ใหญ่ห่อข้าวต้ม
บักกล้วยมาว่าให้แม่เงือกสักสามหน่วย
แม่ปะน่ะ
คือมาแจก
โอ้ตอนนี้บ่บอกกล้วยนะ
อืม
บังบังบังคือไฟบังกับพวกง่าซะก่อน
ให้เบิ่งให้เบิ่ง
มา
เอาแม่
อืมสบายดีพี่น้องคือใส่มงกุฎงามแท้วะบอก
สวัสดีพี่น้อง เอออ้ำใส่เบิ่งอ้ำใส่เบิ่ง้
โอ
เอาแม่เอามาให้ปลาเสื้อดินี่
โอ้ ที่ละน้ำหอมก็มีแหละกระปูก็ได้
ว้ายเขาว่าเป็นซะ
โอ้อันนี้ใส่งามมาดิ
อาเจ๊
เอ้ยสิงับมือ
อาเจ๊อาเจ๊ นี่เห็นป่ะนี่เห็นเยอะ เห็นเยอะนี่นะเห็นเยอะ นี่ นี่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 
แต่มันตกเตียงเช้านี่
เป็นไง
ปีนแล้วมันกลับขึ้นตึมโลก
โอ้ ออกไม่ได้มาสีขาตานะ
เอาไหมลูก
โอ้ยปลดเนี่ยก็เกิดนี่คุณแม่ ปลดเนี่ยก็เกิดเกิดเพื่อน
เมื่อคืนนี่เด้เป็นอยากนอนรับตาสีสุกอยู่เมื่อคืน
ป้าโถ
หน่อไม้ไงแกมือไปหน่อไม้งาน
กำลังจะว่าเอามาทั้งอีพ่ออีแม่มาเลยเอามาให้เอาอันนี้
แต่มือป้ายเขาก็ว่าเหี่ยว
แข็งๆแบบนี้ก็เอามาถือมาพอนักเลยนี่โอ้
คือมา มันลายเด้
มันมาโซ่ว่ามันลายเด้
แบบสมบอกไปทำมื้อว่าซั่นซะ
เอาตั้งนั้นเจ้าโคตรลงใต้
แสดงว่าแต่เมื่อวานนี่หน่อไม้นี่นะ
มันซื่นนี่
ว่าง
วานนี้
ว่างนี่
บ้านนี่ปะ
แม่น โอ้ยไปหายามมื้อเช้าก็หาบ่ทันแหล้วเนาะ
มาออกไงอันเอ้ย
คนมันสิยะแล้วนะร้อยโอ้ย
ได้หน่อไม้ไล่มาผ่าพี่น้องเอ้ย
ขั้นหัวเลยนี่ผมค่ะ
เมื่อคืนก็แกงหน่อไม้ไล่เมื่อคืนก็
แต่ปูน้อยแต่ปูใหญ่
กระปอกกระพงเขามาอยากแกงใส่
แต่ปูดูกินตับกินตับ
พี่น้อง หน่อไม้ไล่
จะไม่ลายจ้า ไม่เลยนี่ ไม่เลยไง
แม่อันนี้เอามา
ขอเดินเอามา
อย่าบ้ายลูกอย่าบ้ายมันคาย
เอามาเอามาตาเปปา
ตะปาบ้านใด
พอเนยมาแต่ป่า
ตะปาบ้านใด
เอาในที่ประชา
ฮะ
เอาป่า
เอาอยู่ป่าไส
เอาในป่า
เอาป่า
เออว่าพี่ภาษาใหม่ว่าเป็นตายะนำไปพังเด็กน้อยเป็นคนแรกเลย
จะเป็นยัง
เป็นหยัง
เอาเลยโอ้บักผีก้พ่อ
โอ พริกสด
เราจะชุดละจ้าเยี่ยม
โอ้เพชรนะลูกอย่าบ้ายลูก
สดๆเลยยานาง
เอาอย่านั่งก็ได้มันได้น้อยได้ดีเนาะป่าอย่านั่งก็ได้โอ้ยอย่ามันสะ ทำแต่แกงเสือเดียว เพื่อ
กระชอบแล้วเมื่อส่งแล้วมันก็ไปเมื่อ
มะเขือ
ใช่ สุดยอดเลย
ป่ายานางอะแท้บอกเอามาเป็นถุงยางใหญ่ๆเลยยานาง
ป่ายาย่าง
ถ้ามาอยู่ไหน
เด้อพ่อน้อง
บังแม่นะกันเด้อ
ป้าลุง
มาลุง
บอกน้ำไม้ต้มเนาะหรือว่าสิใส่ถุงไว้เนาะพี่น้อง
ปอ นี่
หรือว่าแม่อันเนยสิแกง <laughs> ยังบ่ฮู้เลย
ไปอ้างให้ปอก คะแนน
แล้วบอกปอกกระยามันคนน่ะเลย ร้อยนางเบิ่งกับพ่อ
อ้างที่ปากเองให้ไปออกเลย เดิน เดินเอา เดินออกเลย
เมื่อนี้ก็อากาศก็ครึ้มๆเลยพี่น้อง ครึ้มๆพายุเข้าอะไรเนาะ เมื่อคืนก็ฝนตกลิ้นอยู่เบิดคืน
แค่แค่เจ็บกินสูงแอมพูเออ
อันนี้หายพอบ่เนี่ย
เพื่อมือปะ
พอเมื่อปลาพอเมื่อลายมือ
มันห้าชิ้นนอนนะปะลุง ชิ้นนอนนะปะลุง
ปลาลุงยังปลาลุงบ่อยู่
ลูกไปลงเทพ อาจจะไปกรุงเทพเร็ว
ใครอยากไป
อาจจะไปกรุงเทพ
อันนี้นะอยากไป
ไปลุงไปกรุงเทพแล้ว
อืม
โอเคไปเลย โอเคเลย
ต้องใส่หมกหน่อไม้เมื่อวานนี่พี่น้อง ว่าตอนเช้าเราก็สิไปหามาบ่ทันเนาะ อันพาดใหญ่พี่น้องเอ้ยป้าคือสิหาม่วนขนาดเลย
บักใจจ้า
พักใหญ่เลย
บักใจ จ้าบักจ้า
โย
บักใจตาบักเล่ ป่าแล้วเรา
เนยปาดแล้วบ่
ชิเจ้าเลิกไปลุง
อันยังสุดยอด
ป่าตาไม้ ได้ตาไม้ออก
ปาดทำไมอีก อืม
หยิบได้
อืม
นี่จังเลยแก
โอ้ ตีมาออกไปไหนล่ะ เซเซเซโอ
บัง
อันนี้สิไปหายมา
บัง ไปทางไหนนี่ทางไหนกู
ไปดินทางใหม่ไปไปวะนี่
ไป
อืม
ไปทางไหนไป
ดินทางใหม่ไป
เรียนทางไหน ไปเรียนทางไหนกู
อืม
ไปเรียนทางไหนไปไป
อืม
ไปเรียนทางไหน ไปเรียนทางไหนพ่อ
ได้ทั้งกับปูเลยเนาะพออันเนยนี่เนาะ
แต่
มาผากลูกสาวได้กับปูเออ
ช่างเชื้อ ไอ้ก็ตามมา
แบ่งให้แม่ใหญ่หน่อยเด้อ
ไอ้ป้าตาบมา
อืม
ไอ้ป้าตาบมาน้ำเฮา
เว้าเก่งเก่งพี่น้องเอ้ย นางเว้าเก่งขนาด
ไอ้ป้านั่งบนไอ้ป้านั่ง ไอ้ป้า
ตามภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ป้า ไอ้ป้ายังบ่มา ยังบ่มาอยู่ไอ้ป้านะ
บ่มาแล้วเอาเนยดื้อเนาะเขาบ่มาใกล้แหละ
โทรหามือปะ เบิ้งหาปากโค
อุ้ย ปาดคอไผ
มา มาพี่
หึ เว้าเก่งหลายปลาลุงสิบ่แพงซะแล้ว
นี่คนมัน ยิน ตะปูตะปู ตะปู
ลองเพลงดู
บลิน นี่ นี่
เสือ
คือ ตะปู อ้ำ แกข้างในออกมา กาบลาเลย กาบไปอ้ำแกข้างใน
เดี๋ยวสาวแกหายแป๊บนึง
บ้อง
นานน้องหาย
โอ้ยพ่อบ้า ไอ้พ่อ
อันนี้คือแนงหน่อไม้ไหลพี่น้องเอ้ย
นังน่ะไม่ไล่จ้า
บอกว่าลูกมากินนำกันได้ไหม
นังน่ะไล่ไล่
พ่อลุงมาปอกสาเนยแน่
นี่เจ้าอย่างไงเจ้า
นางแก้มบุ๋มเพิ่นเมื่อน้ำแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ได้มา
ยังได้มาช่วยอะไร
บ้านกาสิเงียบแล้วยังแต่อาเนยนี่แหละเพราะว่าไอคิวกะสิเมื่อแล้ว ในเฮือนเนี่ยก็ยังแต่พ่อใหญ่จอยแม่ใหญ่จื้นน้องนาดเนาะ อาเนยเพิ่นก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้แหละอาเนยก็ได้
แม่เอาด้วย แม่นี่ไป
พ่อใหญ่จอยเพิ่นก็นอนเผาไก่เพิ่นอยู่หน้าเพิ่นเนาะ
ลงแขกเลี้ยงหมู
นอนเทียงหน้าพ่อใหญ่จอยก็ได้
เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่อยู่นะ
แม่ใหญ่จื้นกับบางมื้อก็นอนวัดเป็นหมู่แม่ขาวหรือว่าแม่ซี่เนาะ สงสัยจะได้นอนเฮือนผู้เดียวพี่น้อง <laughs> อันนี้ไปนอนเป็นหมู่สาวเด้ออันนี้
ไปอ้ำโอ้ยอยากไปล้างมือ
ไปล้างมือไปแม่ยายมาเอาเนยแน่ มามามา ตัวสอน
ไป
บังกล้องหาแน่ คือสิบ่แล้วง่ายพี่น้องเอ้ยปอกน้ำใหม่กัน บ่แล้วง่ายดอก ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิมาหาพ่อแล้วบ่ โอ้อันนี้ไปปลาเลย ปูนา ถือกลี่ถือกโต่งได้เนาะ
อืม
ยามนี้บ่มีไผคุดแล้วพี่น้องเอ้ยนอกจากถือกัน ตอนเนาะที่ว่าโต่งปลาแหละ
ฮะ เป็นไงเจ็บ
ไอคิว
อยากลงมาน้ำเถอะนะ
ไอคิวสิเมื่อปลาแล้วได้พ่อก็สิมาเอาแล้วได้
โอ้ยอาจจะเมื่อปลาแล้วบ่ลูก
จังว่าแล่นผมไปจักจะสิได้มาอีกบัด
หน่อไม้มาค่ายเอ้ย
คลายเด้อ
ค่ายค่ายค่าย
ติงติงติงกระติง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 
<laughs>
ไปตาย เมื่อบ่ ไปเมื่อก็เมื่อ ไปเนี่ย
บ้านเงียบได้คิวบ่อยู่เนาะแม่
แล้วมาบ้านไผเฮือนมัน
แม่น
คนอยู่คือหนูคือเต่าเนี่ย
เฮือนไผเฮือนมันคือว่าแหละ
คือแกงบ่หรือคือต้ม
คุมื้อสมัยคุมื้อนี่ทันสมัยแล้วคิดฮอดกันก็โทรหากันไปหากันสบาย บ่ผิดนะแม่อันนี้
เห็นยังไงย้อนยังไม่ไง
ต้มกินกับแจ่วเนาะ
แล้วแต่
แล้ว ก็เฮ็ดทงไว้ แล้วก็แบ่งกินกับแจ่วกับหยังกับป่นนำ แม่อันเนยคือสิบ่แกงติเมื่อคืนก็แกงนะ
จักสิได้ป่นหยัง
ป่นที่รอเมื่อวานนี่ก็ที่รอ10ฮอดบ่10โต จิกกี้เด้ไปสีตึกเบ็ด
ถ้าว่าไปก่อนมันถึงประกาศจักโตเนาะ
จิกกี้ไปตึกเบ็ดพี่น้องเอ้ย ไปสิดเบ็ด
อยู่ช่องช้ำคนอยู่แล้ว
นี่แหละเหตุผลที่ว่า FC ว่า อันสนี่ไปกรุงเทพแล้วไปหาเงินแล้วน้องนายคือบ่ไปบ่ไปพี่น้องเพราะว่า ก็แม่นอยู่ว่าหลายคนแบบวุ่นวันวุ่นวันแต่ว่าที่อยู่จริง ๆ แล้วน่ะ ก็มีแต่เฮาแม่จืดเนาะอยู่ในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะน้องข้ามกับสิเมื่อเลยเด้นี่ แม่อันเนยเขาก็นอนอยู่เฮือนเขาเนาะ กลางค่ำกลางคืนเถื่อแม่ใหญ่จืดเป็นเมื่อยอะไรพี่น้อง ก็บ่มีผู้ใดเบิ่งเนาะ บ่เบิ่งแล้วพอได้ก็อยู่เฮือนไปเฮือนมันอันนี้คือใครแน่แบบว่าเฮาก็อยู่นำกันแบบนี้ พอได้เอิ้นหากัน ป้าเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ว่า
เพิ่นก็บ่ค่อยสบายเจ็บป่วยอยู่ เจ็บป่วยป่วยไปไปมาๆนะแม่เนาะ บ่แม่นว่าเพิ่นสิอยู่ดีมีแฮงไปได้ดอกแม่จืดก็ได้ คือหูคืนนั่นแหละ บางท่าน FC เพิ่นยังบ่เข้าใจอยู่ว่า ตกลงแบบน้องนัดหรือแม่จืดบ่สบายเขายังถามเฮาอยู่เอ้า <laughs> เว้าไปจนแบบผู้เพิ่นเข้าใจเพิ่นก็จนสิรำคาญแหละเนาะ บางคนเพิ่นยังบ่เข้าใจอยู่เนาะพี่น้อง แม่ใหญ่จืดบ่สบาย เบาหวานแน่หมักไหลังแน่ แต่แท้ได้หน่อไม้อันนี้
ปอกยาก
บาดแล้วเด้นี่ บาดแล้ว
ผ่าลงตามอะไรลูกผ่าลงแต่พี่ ปอกมาไม่ปอกอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ย
เฮากับผ่าอยู่ โอ้ยแมงบ่ได้บ่ได้เด้อ บ่ได้ โอ้ยหน่อไม้แมงก็มาพอเนยนี่บ่
บ่จักหรอกว่ามันแมงมันเน่า
หน่อไม้คือบักลายพี่น้องอันกาบน่ะเต็มเลยพี่น้องเอ้ยหากระป๋องได้ซำนี้
เมื่อแก้มบุ้มก็บ่เฮ็ดมาหลายมื้อเลย จักแกเฮ็ดหรือบ่หรือบ่ได้บ่
จ้าฝนตกฝนลิ้นเนาะกับเปื้อเปื้อนนั่นแหละถนนหนทาง ก็เลย บ่ได้มา
ไปหาครึ่งเข้าไปให้ไก่กันเด้อ
ทำแม่ใหญ่จืดเป็นตากล้องให้พี่น้อง แต่จังหน้าที่เลยแม่
ที่บก บ่
โอ้พอแล้ว
อะไรแม่ก็บ่จัก
อะไรเด้อพี่น้องเอ้ยคันวันเผื่อเฮาปอกแล้วก็สิ ยาวไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็คิดฮอดคิดถึงสนีครอบครัวแม่ใหญ่จืดเนาะขอบพระคุณหลายๆสบายดี
สำบายดีเด้อพี่น้อง